สภาพสังคมที่เปลี่ยนไปพร้อมกับคนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมา ส่งผลต่อการแบ่งชนชั้นของคนอังกฤษ สังคมที่ในอดีตเรียกได้ว่ายึดติดกับเรื่องชนชั้นอย่างมากสังคมหนึ่งในโลก พิสูจน์ได้จากผลการสำรวจของห้องแลบ BBC ครั้งประวัติศาสตร์ ที่ได้พลิกโฉมคำนิยามของคำว่าชนชั้นของอังกฤษอย่างสิ้นเชิง จากการสำรวจความคิดเห็นของชาวอังกฤษ 16,000 คนทั่วประเทศพบว่าสังคมอังกฤษยุคใหม่ไม่ได้มีแค่ 3 ชนชั้นอย่างที่เคยเป็นอีกต่อไป ไม่ใช่แค่ชนชั้นสูง ชนชั้นกลางและชนชั้นล่าง หรือชนชั้นแรงงานเท่านั้น แต่แบ่งได้ถึง 7 ชนชั้น อีกทั้งตัวชี้วัดที่ใช้ในการแบ่งชนชั้นก็มีมากขึ้น จากเดิมที่มีแค่เรื่องอาชีพ ฐานะและการศึกษา กลายเป็นว่าต้องเอาเรื่องของต้นทุนทางเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมมาประกอบการพิจารณาด้วยหรือพูดง่ายๆ คนอังกฤษถูกแบ่งตามฐานเงินเดือน เงินเก็บในธนาคาร ราคาบ้านที่ซื้อ กิจกรรมยามว่าง ความมีหน้ามีตาในสังคม หรือแม้แต่อาชีพของเพื่อนที่แต่ละคนคบหาสมาคม 7 ชนชั้นที่ว่านี้มีคนอยู่ในชนชั้นเดิมของตัวเองเพียง39%ส่วนที่เหลือถูกแบ่งออกมาจาก 3 ชนชั้นดั้งเดิม ชนชั้นที่ 1 เรียกว่า elite หรือผู้ลากมากดี มีทุกอย่างเพียบพร้อมทั้งเงินทองและชื่อเสียงในสังคมชนชั้นที่ 2 Established Middle Class หรือชนชั้นกลางแต่กำเนิด มีฐานะรวยรองลงมา และชอบเข้าสังคมเป็นที่สุด ทำให้มีหน้ามีตาในสังคมอย่างมาก ถือเป็นกลุ่มคนที่มีมากที่สุดประมาณ25%ชนชั้นที่ 3 Technical Middle Class หรือชนชั้นกลางแค่ในนาม ที่เรียกเช่นนี้ เพราะเป็นผู้มีอันจะกิน แต่ไม่ชอบออกงาน และไม่แคร์สื่อ จึงทำให้มีต้นทุนทางสังคมน้อยกว่าส่วน2ชนชั้นหลังจากนี้เคยเป็นแรงงานชั้นต่ำของสังคม แต่ทุกวันนี้พวกเขาลืมตาอ้าปากได้ เราเรียกกลุ่มแรกว่า New Affluent Workers หรือแรงงานรุ่นใหม่ คนพวกนี้อายุยังน้อยแต่ทำงานได้เงินเยอะ ทั้งยังชอบเข้าสังคมและวัฒนธรรมอย่างมาก ขณะที่ชนชั้นที่ 5 เรียกว่า Traditional Working Class หรือชนชั้นแรงงานดั้งเดิม ส่วนใหญ่อายุมากกว่า 66 ปี หรือเกษียณแล้ว คนเหล่านี้เคยมีต้นทุนต่ำในทุกด้าน รายได้น้อย การศึกษาต่ำ ไร้ชื่อเสียงแต่ด้วยความที่ทำงานมาทั้งชีวิต จึงมีกำลังมากพอซื้อบ้านราคาแพงได้ แตกต่างจากคนชนชั้นที่ 6 ที่เรียกว่า Emergent Service Workers คนกลุ่มนี้อยู่ในแวดวงงานบริการลูกค้า มีรายได้ต่ำ แต่แม้จะจนพวกเขาก็ได้เจอผู้คนมากมาย จึงทำให้เป็นที่รู้จักของคนในสังคม ส่วนคนชนชั้นสุดท้ายก็คือคนที่ยากจนที่สุด เคยยากจนอย่างไรในอดีตก็ยังยากจนเช่นนั้น แต่มีจำนวนถึง15%ของทั้งประเทศนักสังคมวิทยาจากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ พยายามวิเคราะห์ผลการสำรวจนี้ และพบสิ่งที่น่าประหลาดใจ ชนชั้นแรงงานพยายามถีบตัวเองขึ้นมาจนมีฐานะร่ำรวย และมีชื่อเสียง แทบไม่ต่างจากชนชั้นสูงอีกต่อไป นี่จึงถือเป็นภาพสะท้อนที่แท้จริงของสังคมอังกฤษในศตวรรษที่ 21 ที่มีความซับซ้อนมากกว่าที่หลายคนคิด